เคยถูกผีอำไหมคะ บางคนเคย มีประสบการณ์เล่ากันโอ้โหเป็นที่ตื่นเต้นเร้าใจนะคะ แต่ยังไงก็ตามถึงแม้จะไม่เคย คนไทยเราก็ได้ยินได้ฟังเรื่องของผีอำกันมานานทีเดียวนะคะ ผีอำเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ค่ะ แล้วในทางวิทยาศาสตร์ล่ะว่ายังไง วันนี้โอป้าหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ทางวิทยาศาสตร์บอกว่า ขณะที่ผีอำเนี่ยนะคะ เราจะมีอาการแบบนี้ใช่ไหมคะ หมดแรงไม่สามารถขยับตัวได้พูดก็ไม่ได้ มีอาการหายใจลำบาก รู้สึกเหมือนมีคนมาทับนะคะ ซึ่งก็มักจะเป็นในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่น บางคนเนี่ยอาจจะมีฝันร้าย มีภาพหลอน มีเสียงปริศนา แล้วก็อาการเหล่านี้เนี่ยจะมาเป็นครั้งคราว เป็นชั่วครั้งชั่วคราว แต่ละครั้งก็กินเวลาไม่นาน นี่เป็นอาการของ ร่างกายที่เรียกว่าผีอำเนี่ยนะคะ จะแก้ไขยังไงก่อนแก้ไขก็มาดูก่อนว่า ทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์อธิบายว่า อาการแบบนี้มันเกิดขึ้นจากที่ร่างกายของเราเนี่ยหลับนะคะ หลับเข้าสู่ภาวะการหลับ แต่ว่าจิตสำนึกยังคงตื่นอยู่ มันก็เลยทำให้รู้สึกขยับตัวไม่ได้เหมือนเป็นอัมพาตครึ่งตัว วิธีป้องกันแก้ไขยังไง ก่อนที่จะป้องกันแก้ไขมารู้ก่อนอีกเหมือนกันว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวหรือว่าในแต่ละครั้งเนี่ยไม่นานมาก แต่มันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราต้องการการพักผ่อนนอนหลับที่ดีกว่านี้นะคะ วิธีการป้องกันก็คือนี่แหละค่ะ นอนให้ตรงเวลาไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือว่าสูบบุหรี่ก่อนเข้านอน หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ หากมีอาการเหนื่อยให้รีบนอน เปลี่ยนท่านอนเป็นนอนตะแคงแทนการนอนหงายนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายให้เป็นประจำ แต่ว่าไม่ควรออกกำลังกายก่อนนอนค่ะ จัดห้องให้มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ แล้วก็ใช้ที่ปิดตา หรือใช้ผ้าม่านทึบเพื่อป้องกันแสงสว่างจากภายนอก นี่เป็นวิธีที่จะป้องกัน ถ้าลองเปลี่ยนวิธีการนอนใหม่ อยู่ในที่ที่เอื้อต่อการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับรองว่าอาการผีอำจะไม่เกิดขึ้นนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้กับโอป้าหาเรื่องค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ